สวัสดีครับกลับพบกับ COOKKIMAO ครับผมโอ้โห นี่กูยังพูดชื่อไม่จบมอไซค์มาก่อน <laughs> วันนี้เราทำเมนูนะครับไข่เจียวคอนโดนะครับแล้วก็ไข่เจียวแบบกรอบมากๆนะครับเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเฮ้ย โอ้โห นี่เลยครับ นี่ซอสไข่เจียวนะครับ ยี่ห้ออะแบรนด์ตรา บี เค ซี พูดได้เผื่อเลยไม่รู้เขาให้เรียกว่าอะไร <laughs> นี่นะครับเป็นซอสไข่เจียวโดยเฉพาะเลยนะครับ เข้มข้นรสเด็ดเผ็ดน้อยถูกปากทุกเพศทุกวัย <laughs> สุดยอดไม่ต้องท่องอันนี้มีตรงนี้ <laughs> นี่นะครับไม่ใส่วัตถุกันเสียนะไม่เจือสีด้วย คุณดูดิเมื่อก่อนเราต้องกินไข่เจียวกับอะไรซอสพริกซอสมะเขือเทศใช่ไหมอันนี้เขาสร้างมาเพื่อไข่เจียวโดยเฉพาะเลยนะมาแนะนำวัตถุดิบคุณจำดีๆนะวัตถุดิบมันเยอะมากนะค่อยๆจด ก็มีไข่สามฟองกับน้ำเปล่า หมดแล้ว <laughs> มีเครื่องปรุงนะครับมานะไข่สามฟองนะคุณใช้ น้ำนะครับน้ำเปล่านะประมาณสองช้อนโต๊ะนะ นี่โต๊ะผมโต๊ะคุณไม่เหมือนกันนะคุณดูดีๆนะ เห็นนะใส่ไปสองช้อนนะ แล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาประมาณครึ่งช้อนอย่างนี้นะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ฝาเขียวนิดนึง นะครับแน่นอนครับใส่หลายแซ่บหลายขนาดไข่เจียวยังใส่คิดดู มันขาดไม่ได้จริงๆนะครับใส่นิดนึงนะครับประมาณ ปลายปลายช้อนปุ๊บเอ้ยโอ้โหแน่นอนจริงแล้วก็พริกไทย นี่ไม่ต้องเยอะแค่นี้เองหัวตีครับหัวตีไปเลย ถ้าหมุนอย่างนี้นะสมมติถ้านับรอบใช่ไหมประมาณสักหมื่นเจ็ดพันรอบอย่างเงี้ยคุณตีไปเลย ตีแม่งให้มือล็อกอ่ะไม่ไม่ใช่ <laughs> คุณตีแค่ให้พอมันเขาเรียกว่าเหลวพอนะ เป็นไงนิ้วไหวไหมโอ้โห <laughs> หยอกหยอกคุณเล่น แบร์ไม่จ้างกูดูแล <laughs> ต่อผ่าน เราจะเทไข่ผ่านกระชอนเนี้ยให้ลงน้ำมันให้มันฟูขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะไข่มันต้องเหลวนิดนึง นะง่ายๆน้ำมันดูยังไงว่าร้อนแล้วนะครับง่ายมากนิ้วเรานะครับอย่างนี้เลยจิ้มลงไป <laughs> ถ้าพองที่หายคือร้อนไม่ใช่ นะครับก็ดูว่ามันเริ่มวิ่งวิ่งอ่ะเขาเรียกน้ำมันมันจะวิ่งนะ ยังไม่วิ่งว่ะวิ่งเองเลยว่ะกูอ้วนตรงนี้ <laughs> ไม่ใช่ เทคนิคก็คือเทสูงสูง นะเทสูงสูงนี่คืออะไรถ้าคุณบ้านคุณสามชั้นคุณขึ้นชั้นสามไปแล้วคุณก็เทลงมา <laughs> ไม่ใช่ เอาแบบสูงพอดีพอดีพอ เนี่ยผมคิดว่าได้ละ น้ำมันร้อนนะครับแต่ไฟกลางเข้าใจใช่ไหม น้ำมันร้อนไม่ใช่ไฟแรงนะคิดพูดดีๆนะครับมา ลองดูครับไปเลย เห็นไหม ทำให้มันทั่วๆนะครับ ประมาณนี้เรียบร้อยเห็นไหม มันจะฟูฟ่องเลยแหละดูแล้วคุณพักมันไว้ก่อนนะคุณยังไม่ต้องไปเขี่ยมันนะ นะ ไฟกลางๆไปเรื่อยนะครับ เนี่ยคือมันจะเรียกได้ว่า มันจะกรอบเป็นอนูแบบเล็กๆๆๆนะตามร้านอาหารถ้าคุณเคยเห็นนะถ้าอยากให้กรอบต้องใจเย็นๆเพราะว่าเอาความชื้นมันออกไปเนี่ยมันใช้เวลานะครับผม นี่นะครับพอเริ่มได้คุณก็หาตะแกรงเนี่ยพลิกนะอ่ะคุณดูง่ายๆโอ้โหดูดิ สวยมากความจริงผมก็คิดอยู่เฮ้ยซอสอะไรวะไข่ซอสไข่เจียวแต่พอเห็นแพ็กเกจจิ้งนะ ความสะอาดคิดคุณคิดดูเปิดปุ๊บราดปั๊บปิดปั๊บโอ้โหสะอาดมาก เนี่ยคุณมีอย่างเงี้ยติดบ้านดีช่วงนี้นะมันเปิดทิ้งไว้อะไรก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมโควิดต้องใช้แบบนี้นะสะอาดปลอดภัย เฮ้ยขายทั้งคลิปเลยกู <laughs> ถามว่าเอ้ยกุ๊กใช้น้ำมันเยอะขนาดนี้แล้วอมอมน้ำมันไหม แล้วคุณไปอมมันทำไมน้ำมันร้อนๆคุณไปอมมันทำไมผมงงมาก <laughs> คนละอย่างไม่อมนะครับผมบอกเลยเดี๋ยวเราเร่งไฟ เนี่ยพอนี้เริ่มได้แล้วนะคุณทวิกดู ผมว่าได้แล้วคุณก็เร่งไฟนิดนึงนะครับ เหมือนเดิมไล่น้ำมันทิ้งหน่อยนะครับโอ้โหดูดิ ตายแล้วคุณ นี่มันไข่เจียวหรืออะไรเนี่ย โอ้โห สวยจริงๆไม่เล็กเงี้ยนะคุณไปหาซื้อนะ อีเกียไดโซมีนะครับยิ่งเป็นเทฟลอนยิ่งดีเพราะมันพลิกง่าย เล็กๆเงี้ย <coughs> ทรงสูงนะ ส่วนไข่ เหมือนเดิมทุกอย่างแค่ไม่ใส่น้ำนะครับแบบกรอบใส่น้ำ แบบไม่กรอบไม่ต้องใส่น้ำนอกนั้นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ง่ายๆ ปึ๊บนะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆฟูขึ้นมาเองนะคุณไม่ต้องห่วง ไป นะคุณดูแล้วคุณก็ขยับมันหน่อย นะครับให้มันฟูขึ้นมาเนี่ยนะเห็นปะ มันจะทยอยฟูขึ้นมาเรื่อยๆนะ นะเห็นปะมันฟูขึ้นมาเต็มแล้วนะ คุณก็ขยับขยับมันหน่อยนะอย่าให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรให้มันติดกระทะนะเนี่ยเห็นปะแน่นๆเลยเนี่ย นี่นะคุณก็ขยับขยับมันหน่อยแบบขยับขยับอะหมุนหมุนหมุนมันอะ จะได้พลิกง่ายๆเดี๋ยวเราจะพลิกกันนะครับมาพลิกเนี่ย ผมบอกเลย ต้องระวังนะ มา อึดอึดโอ้โห นี่ครับ นะ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับหม้อเล็ก <laughs> ใกล้สุกแล้วนะคุณก็เอาน้ำมันออกหน่อยนะครับ เทน้ำมันออกอย่างนี้เลยนะ เทไปเลยไม่เป็นไรครับ เราเราเข้าไปกรองอีกทีหนึ่ง อ่าเห็นไหม เนี่ยแค่นี้ก็ได้ละ คว่ำไปเลย ดูนะ พับ โอ้โห เป็นไงล่ะ สุดยอดปะ ไข่เจียวคอนโด สุดยอดครับ ความ perfect โอ้โห กรอบกรุบคอนโดก็สูงปริ๊ด สูงกว่าจานหน่อยเดียวเองอะ <laughs> มามาชิมให้ดูนะครับแบบกรอบๆเนี่ยนี่ผมบอกเลยนะทำเสร็จแล้วนะแล้วไปทอดไอ้นี่แล้วนะประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วนะมาดูยังกรอบอยู่ไหม โอ้โหดูดิ คุณว่ากรอบไหมล่ะ อ่าชิมให้ดูเปล่านะว่ากรอบจริงหรือเปล่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดกับซอสกันนะครับ อือหือ กรอบทุกอนูโอ้ยเป็นไงนะรสชาติมาแบบมันๆเค็มๆแล้ว มันต้องขาดตัวสักตัวหนึ่ง มันต้องขาดซอสไงฮะนี่เลย ซอสไข่เจียวนะครับมาดูมันจะเข้ากันแค่ไหนมานี่เลยเราใส่อย่างนี้เลย ป้าเข้าไปอย่างนี้เลย น่ากินมาก มาครับ มาลองกันดู แม่มันกรอบได้ใจจริงๆเว้ย มาข้าวสักนิดนึงทำใหญ่ๆอย่างนี้นะ ไปครับ คือตัวซอสเนี่ยนะมันเหมือนว่า ซอสพริกไปปรุงรสอีกทีนะหอมกระเทียมหน่อยๆแล้วกันว่าอร่อยกินไข่เจียวนี่เข้าเลย แน่นอนสิ <laughs> พูดอยู่ซอสไข่เจียว <laughs> มารออีกตัวหนึ่งนะครับ นี่เลย ตัวนี้หนาๆตัวนี้หนาๆนะโอ้โห มาดูดิ มาดูความหนาของมันโอ้โห ดูก็แพนเค้ก เป็นไง ควันยังฉุยอยู่เลยนะครับ มาครับ ใส่จานนี้นะโอ้โหดูดิ สวยงามมากเหมือนเดิม ซอสไข่เจียวซะหน่อยโอ้ย ไปครับ ดีเลย อื้อหือ น่ากินสุดๆขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ มันขาดไม่ได้จริงๆนะสายขี้เมาอย่างผม ขอจิ้มพริกไปสักหนึ่งอัน <laughs> มาครับไข่หนาๆนี่นะ ไป อื้อหือ อร่อยมากคุณลองไปซื้อกินดูนะ บี เค ซี เป็นไงล่ะ <laughs> ต้องฝากเพื่อนๆด้วยนะครับนี่ก็สนับสนุนคลิปผมนะครับ ซอสไข่เจียวนะครับ บี เค ซี สุดยอดเลยเข้มข้นนะครับรสชาติหอมอร่อยพกพาง่ายนะสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะครับผม แล้วก็ไม่ได้มีแค่อันเดียวนะเขามีซอสกระทะร้อนด้วยนะ นี่ตัวนี้ก็จะรสเด็ดเผ็ดจัดจ้านขึ้นมาหน่อยครับสูตรดั้งเดิม ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับบอกเลยฝากไว้ก่อนแล้วกันนะซอสกระทะร้อนนะครับหาซื้อได้ที่ไหนอ่า มีหมดนะครับฟู้ดแลนด์กูเม่พารากอนนะครับเดอะมงเดอะมอโลตงโลตัสท็อปมีหมดครับคุณก็ไปหาซื้อเอานะ นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะ เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้กินไข่เจียวกินพริกไปนะ มันก็ขาดไม่ได้จริงๆนะโอ้ยน้ำแข็งละลายหมดแล้วร้อนชิบหาย <laughs> แม่งเมื่อไหร่จะหมดเคอร์ฟิววะเฮียกูให้กลับไปถ่ายกลางคืน <laughs> เนี่ยเปียกหมดแล้วตัว ไปครับ อย่าแผ่วอย่าแผ่ว <laughs> ไป ชื่นใจจริงๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าครับ